บางมดจริงๆแล้วไม่มีนะคะแต่จะบอกอย่างนี้เลย
คนเขารู้ทั้งนั้นแหละ พวกแม่ค้าที่เขามาซื้อทุกคนที่เขากินเนี่ยเขาก็รู้แล้วแต่ถ้าเราไปบอกเขาส้มบางมดเขาก็ยังบอกว่าบางมดไม่มีแล้วใครจะไปล้มตึกแล้วมาปลูกส้มล่ะมันทำไม่ได้
อยากขายแต่มันไม่มี แต่ถ้าไปขายตามตลาดเขาก็จะปิดป้ายว่าส้มบางมด คนจะเข้าใจว่า ส้มบางมด คือขายชื่อเสียง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่มีแล้ว
เสียงของแม่ค้าที่เล่าถึงสภาพตลาดขายส้มในปัจจุบันว่าส้มบางมดได้หายไปจากท้องตลาดนานแล้วเหลือไว้แค่เพียงชื่อเสียงของส้มบางมดที่สามารถขายได้เช่นเดียวกับคำบอกเล่าของผู้ที่เคยทำสวนส้มบางมดมานานกว่า 40 ปีแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่การอนุรักษ์เท่านั้น
ดูจากภาพเก่าๆแล้วก็ใจหาย มันไม่มีโอกาสที่จะกลับมาอีกแล้วดินหมดสภาพน้ำหมดสภาพ ก็เลยเลิกมันใช้ไม่ได้เพราะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปอยากจะอนุรักษ์ไว้ ใจมันรักสวนส้มทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง
60 ปีแล้วพื้นที่แขวงบางมดเคยเป็นแหล่งปลูกส้มเขียวหวานที่มีชื่อเสียงมากทุกครอบครัวยึดอาชีพการทำสวนส้มเป็นหลักด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงทำให้พื้นที่ปลูกส้มที่เคยโด่งดังในอดีตกว่า 60,000 ไร่กลับเหลืออยู่เพียงแค่ 20 ไร่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลองบางมด
ไม่มีโอกาสแล้ว มันทำไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนน้ำมันขาวมันสวยมันไม่ได้น้ำแบบนี้หรอกแล้วมันมามีหมู่บ้านเนี่ยน้ำสกปรกน้ำในหมู่บ้านอะไรลอยลงมาแล้วก็โรงงานพวกสารเคมีอ่ะ มันลงมาเนี่ยถ้าเราไปรดส้มแล้วอะไรมันก็หงองตายหมดแล้วเราลงทุนเยอะแล้วมันไม่ได้ผลอะไร
กว่า 72 ปีที่สวนส้มบางมดต้องเผชิญกับปัญหาภัยพิบัติธรรมชาติสภาวะดินเค็มและน้ำท่วมใหญ่ทำให้สวนส้มยืนต้นตายเป็นจำนวนมากจนทำให้เกษตรกรชาวสวนส้มบางมดต้องเผชิญกับการขาดทุนหมดแรงใจจนไม่สามารถฟื้นคืนสวนส้มให้กลับมาได้ชาวสวนหลายคนต้องจำใจขายสวนส้มและออกไปทำกินในพื้นที่อื่นแต่ยังมีเกษตรกรชาวสวนบางรายที่รักและยึดอาชีพนี้ต่อไป
ผมเฝ้าสวนส้มมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะได้70 ปีอะ70 ปีได้ไม่เลิกครับผมไม่เลิกจนกว่าจะไม่มีหมดลมไปเลิกกว่านั้นน่ะถ้ายังไหวนะ ก็พยายามจะให้ไหวอะแถวนี้ทำสวนส้มเขียวหวานเกือบทุกคนแล้วน้ำท่วมมาว่าตายเกลี้ยงหมดเลยต้นเดียวก็ไม่มีเหลือพันน่ะ ลงทุนจนเสียขาดทุนเป็นแสนเนี่ยนะคนก็เบื่อ ทางการก็ ไม่ได้เขาไม่ได้ช่วยอย่างนี้ตายก็ตายไปเลย ที่ปลูกทุกอย่างนี่นะที่ผมได้ฟังนะปลูกทุกอย่างเนี่ยคุณจะเอากิ่งที่นี่ไปปลูกที่ไหนๆก็ตามแต่นะมันไม่มีเหมือนที่บางมดนะครับ
ความเจริญที่ถาโถมเข้ามาโดยเฉพาะการกว้านซื้อที่ดินของนายทุนเพื่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรรวมถึงการเกิดขึ้นของโรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลให้สวนส้มบางมดไม่สามารถกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้ง
โรงงานหมู่บ้านจัดสรร ก็ปล่อยน้ำเสียลงมา มันก็เป็นปัจจัยสำคัญตรงนี้เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าใครก็ทิ้งขยะลงคลองปล่อยน้ำเสียลงคลองบ่อบำบัด ตอนที่เขาปลูกบ้านเนี่ยเขามีกฎระเบียบอาจจะต้องมีการบำบัดก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ทำไปเพื่อขออนุญาตได้แค่นั้นเองแล้วเขามาตรวจสอบไหมก็ไม่มาตรวจสอบ
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การฟื้นฟูส้มบางมดยากยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาคือปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหาน้ำเน่าเสียที่ส่งผลกระทบอย่างมากทำให้หนทางในการฟื้นคืนสวนส้มบางมดอาจไกลเกินเอื้อมแต่อย่างน้อยสายพันธุ์ส้มบางมดแท้ยังคงอยู่และพยายามส่งเสริมให้เกษตรกรตอนกิ่งส้มเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
ถ้าจะฟื้นฟูให้ 5-6 หมื่นไร่เหมือนอดีตเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจะเป็นไปได้คือลักษณะของการฟื้นฟูเชิงอนุรักษ์ อาจจะส่วนนี้สัก 3 ไร่ 1 ไร่ 2 งาน แต่ถ้าจะมองเห็นเป็นทิวทัศน์เป็นภาพสวนส้มแบบพรึบเหมือนในอดีตนั้นคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าสภาพ ชุมชนเมืองเราไม่เอื้อ ในอดีตส้มอาจจะขายโลละ 5 บาท แต่ปัจจุบันส้มโลละ 150 บาท เพราะว่าราคาที่ดินแพง ถ้าเกิดให้เขาขายถูกไปแข่งกับส้มตามตลาดทั่วไป เกษตรกรก็คงไม่มีกำลังใจที่อยากจะปลูกเหมือนกัน
อันนี้วิเศษสำหรับคุณครับ
ความหวังในการฟื้นคืนกลับมาของสวนส้มบางมดดูเหมือนจะไกลเกินความจริงหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและยังคงเพิกเฉยกับปัญหาดังกล่าวอนาคตสวนส้มบางมดจะล่มสลายและคงเหลือไว้เพียงแค่ชื่อส้มบางมดให้ระลึกถึงเท่านั้น